อาวียองซ์ ออร่าบูสเตอร์น้ำตบออร่าพุ่ง ตบแล้วฉ่ำ ตบแล้วใสให้ออร่าพุ่ง สูตรเดิมที่เติมกูต้ามาแบบเต็มๆ วันนี้มาในขวดใหม่โฉมใหม่ ดีไซน์หรู ทันสมัยค่ะ แถมราคาเบาๆ สบายกระเป๋าค่ะ น้ำตบเนี่ยเขาจะใช้เป็นขั้นตอนแรกเพื่อกระตุ้นผิวหลังการล้างหน้า จุดเด่นที่ว่าแน่ที่สุดของเรานะคะ เพราะว่ามีทั้ง C2G เอกสิทธิ์เฉพาะอาวียองส์ค่ะ พลังจากสาหร่ายทะเลสีแดงและแพลงก์ตอน ที่จะมาเติมเต็มแล้วก็เก็บกักความชุ่มชื้น ให้ผิวนี่ชุ่มชื้นล้ำลึกแล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ และอีกหนึ่งที่สำคัญเลยค่ะ มีกูต้าชาย เป็นกูต้าไทโอในรูปแบบพิเศษ ปรับผิวสีผิวให้แลดูกระจ่างใสมีออร่า แต่ทุกคนค่ะยังไม่ต้องเชื่อจากสิ่งที่ได้ยินทั้งหมดนะคะ จนกว่าจะมาพิสูจน์ให้เห็นกับตาค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือเป็นกล้องตรวจวิเคราะห์ผิวนะคะ สามารถซูมนะคะ ขยายส่องภาพเนี่ยให้เห็นโครงสร้างผิวนะคะ ที่ชัดเจนมากๆ จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ภาพโครงสร้างผิวก่อนแล้วก็หลังใช้น้ำตบค่ะ นี่ก็คือนะคะเป็นน้ำตบที่เราจะมาทำการเปรียบเทียบค่ะ ซึ่งก็จะมีนะคะแบรนด์ A แบรนด์ B แล้วก็แบรนด์ C ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการหยดนะคะ ลงบนจานทดลองค่ะ เดี๋ยวจะมาทำการทดสอบต่อกันไปเลยนะคะว่าน้ำตบที่ดีนะคะ ต้องมีคุณสมบัติอย่างไร สรุปนะคะ แบรนด์ C ก็คือนี่เลยค่ะ อาวียองซ์ ออร่าบูสเตอร์ เป็นน้ำตบในดวงใจของซูซี่แล้วก็หลายๆคนค่ะ ยอดขายอันดับหนึ่ง เพราะว่าเข้มข้นนะคะ แต่ไม่เหนอะหนะค่ะ ซึมซาบเร็วมากๆเลยนะคะ อาวียองซ์นะคะ อยากชวนทุกคนค่ะ มาปลุกพลังตบในตัวคุณนะคะ เดี๋ยวทำตามซูซี่แบบนี้เลยค่ะ เพียงแค่คุณหยดค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะคลึงวนแบบนี้นะคะ แล้วก็ตบค่ะ ทำตามเลยนะคะ 1 2 3 1 2 3 4 และ 5 แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ ให้ทั่วผิวตัวเลยนะคะ ตบแล้วฉ่ำ ตบแล้วใส ให้ออร่าพุ่งด้วย อาวียองซ์ ออร่าบูสเตอร์